เฟ้นเฟ้นหวั่นใจคู่รักดาราคู่นี้จะเลิกกัน หลังฝ่ายชายเล่นเอฟหาคู่ ก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มสุดฮอตกระทิงขุนณรงค์ได้สร้างความฮือฮาเมื่อมีหลายๆคนปัดแอปพลิเคชันหาคู่แล้วเจอหนุ่มกระทิง งานนี้ทำหลายคนว้าวุ่นเลยแถมยังแอบสงสัยด้วยว่ากระทิงเลิกกับเฟ้นสาว กระปุกพัชราแล้ว หรือเปล่า ล่าสุดกระปุกได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่า ถ้าใครโหลด Tinder แล้วเจอทิงบอกปุกด้วยนะคะ ถ้าได้แมทอวดฉันหน่อยฉันอยากรู้ ในคอมเมนต์สนั่นมาก จุด อะไรเอ่ยอยากโดนกระทิงขวิดบ้างวาสนากระปุกบ้าง ที่บ้านก็โทรมาเห็นข่าวแล้วใช่ไหมลูกแม่กลัวหนูทะเลาะกัน มันเป็นงานนะอะไรแบบนี้ คลิป